มีคำถามหนึ่งที่ ท้าทายความคิดเรามาตลอดเลยนะครับ คือความเชื่อเรื่องพระเจ้าเพียงองค์เดียวที่เป็นแกนหลักของศาสนาอิสลามมาเป็นพันปีเนี่ย มันเป็นแค่เรื่องของศรัทธาที่เราต้องยอมรับไป หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือหลักการเชิงตรรกะที่อธิบายโครงสร้างของจักรวาลทั้งหมดกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบ ใช้เหตุผลล้วนๆเลยว่าแนวคิดนี้มันสมเหตุสมผลแค่ไหน
เป็นการเปิดประเด็นที่ตรงจุดมากเลยค่ะ เพราะว่า Tawhid หรือความเป็นหนึ่งเดียวของพระเจ้าเนี่ย มันไม่ใช่แค่กฎข้อแรกนะคะ แต่มันคือเลนส์ที่ชาวมุสลิมใช้มองโลกทั้งใบเลย คือเป็นจุดตั้งต้นของทุกอย่าง ตั้งแต่องค์ความรู้ศีลธรรมไปจนถึงโครงสร้างสังคม และเป็นสารที่ศาสดาทุกท่านนำมาสอน คือไม่ใช่เรื่องใหม่เลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ ผมว่าหลายคนพอได้ยินคำว่า Tawhid ก็จะนึกถึงแค่ประโยคสั้นๆ ว่า พระเจ้ามีองค์เดียว แต่จากข้อมูลที่เรามีมันซับซ้อนและลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เยอะมาก เพื่อให้เข้าใจภาพรวมนะคะ นักวิชาการอิสลามมักจะอธิบายเป็น3มิติที่มันเชื่อมโยงกันอยู่ มิติแรกเลยเนี่ยเขาเรียกว่า Tawhid อัรรูบูบียะห์
อัรรูบูบิยะ
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ การยอมรับว่ามีผู้สร้างแล้วก็ผู้บริหารจัดการจักรวาลนี้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
อ๋อ เหมือนเป็น CEO คนเดียวของทั้งจักรวาลเลย ไม่มีบอร์ดบริหาร ไม่มีหุ้นส่วนอำนาจ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การตัดสินใจเดียว
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วพอยอมรับในข้อแรกนี้นะคะ มิติที่ 2 ที่เรียกว่า Tawhid อัลอูลูฮิยะห์มันก็จะตามมาเองโดยอัตโนมัติเลย
ตามมายังไงครับ
ก็คือ เมื่อมีผู้สร้างที่สมบูรณ์แบบเพียงหนึ่งเดียว ก็มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่คู่ควรแก่การเคารพบูชา ไม่ว่าจะเป็นการสวดอ้อนวอนการสักการะใด ๆ ก็ตาม มันต้องมุ่งตรงไปที่แหล่งอำนาจนั้นโดยตรงเลยค่ะ
แสดงว่าแก่นของมันไม่ใช่แค่การนับเลขว่ามีหนึ่ง แต่คือการยอมรับในอำนาจเบ็ดเสร็จเพียงหนึ่งเดียว แล้วมิติสุดท้ายล่ะครับ คืออะไร
ความเป็นเอกะในพระนามแล้วก็คุณลักษณะ คือลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่ามีโปรแกรมเมอร์ที่สร้างเกมขึ้นมา
ครับ
ตัวละครในเกมอาจจะรู้อะไรบางอย่างได้ แต่ความรู้ของมันเนี่ยเทียบไม่ได้เลยกับความรู้ของผู้สร้างที่มองเห็นโค้ดทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจครับ คือมันอยู่คนละมิติกันโดยสิ้นเชิง
ใช่ค่ะ การมีอยู่ของพระเจ้าหรือคุณลักษณะอื่นๆ ก็เป็นแบบนั้นเลย คือมีอยู่จริง แต่เป็นคนละมิติกับสิ่งถูกสร้าง การได้ยินของพระองค์ก็ไม่เหมือนการได้ยินของเรา การมองเห็นก็ไม่เหมือนกัน เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีอะไรมาเทียบได้เลย
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันไม่ใช่เรื่องความเชื่อลอยๆ แล้วนะครับเนี่ย มันเป็นระบบตรรกะที่แบบแน่นมาก ทีนี้ประเด็นที่ผมว่าโหดและท้าทายที่สุดก็คือ แล้วถ้าพระเจ้าไม่ได้มีองค์เดียวล่ะ ถ้าเกิดมีมากกว่าหนึ่งขึ้นมาจริง ๆ จักรวาลจะเป็นยังไง เรื่องนี้มีคำอธิบายเชิงตรรกะรองรับไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือจุดที่ปรัชญาเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลย ในเบื้องต้นนะคะ เราอาจจะใช้หลักการที่เรียกว่ามีดโกนของ Occam's หรือ Occam's Razor
มีดโกนของออกแคมส์
ค่ะ หลักการนี้บอกว่าคำอธิบายที่เรียบง่ายที่สุดที่ครอบคลุมข้อเท็จจริงได้ทั้งหมด น่าจะเป็นคำอธิบายที่ถูกต้องที่สุด
หมายความว่าการมีผู้สร้างองค์เดียวมันก็อธิบายการมีอยู่ของจักรวาลได้สมบูรณ์แล้ว การจะเพิ่มองค์ที่ 2 3 4 เข้ามา มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย มีแต่จะสร้างความซับซ้อนแล้วก็คำถามที่ไม่จำเป็นขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ แต่นั่นเป็นแค่ด่านแรกนะคะ ข้อโต้แย้งที่เป็นหัวใจจริง ๆ ในทางปรัชญาอิสลามคือ ข้อโต้แย้งเรื่องการกีดกันหรือ argument of exclusion ลองจินตนาการตามนะคะว่า ถ้ามีพระเจ้าผู้ทรงอำนาจสูงสุดอยู่สององค์
ครับ
แล้วเกิดมีความประสงค์ขัดแย้งกันขึ้นมา เช่น องค์หนึ่งอยากให้โลกหมุนไปทางขวา อีกองค์อยากให้หมุนไปทางซ้าย
โอ้โห แค่คิดก็วุ่นวายแล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
หมายความว่าทั้งคู่ไม่ได้มีอำนาจสูงสุดจริง และไม่คู่ควรกับการเป็นพระเจ้า
อือฮึและทางเลือกสุดท้ายล่ะครับ
คือความประสงค์ขององค์ใดองค์หนึ่งเท่านั้นที่เป็นจริง เช่น โลกหมุนไปทางขวาตามที่องค์แรกต้องการ นั่นก็พิสูจน์ทันทีเลยค่ะว่าองค์แรกคือพระเจ้าที่แท้จริง ส่วนอีกองค์ที่พ่ายแพ้ไปก็ไม่ใช่ผู้มีอำนาจสูงสุด สรุปก็คือตรรกะมันบีบให้เหลือผู้มีอำนาจที่แท้จริงได้แค่หนึ่งเดียวเสมอ
พูดง่ายๆก็คืออำนาจสูงสุดที่แท้จริง มันมีได้แค่หนึ่งเดียวโดยนิยามของมันเอง ถ้ามีสองอำนาจเมื่อไหร่ มันจะหักล้างกันเอง จนพิสูจน์ว่ามีแค่องค์เดียวที่จริง หรือไม่ก็ไม่มีใครจริงเลยสักองค์ โห นี่มันไม่ใช่เรื่องศรัทธาเลย แต่เป็นบทสรุปเชิงตรรกะล้วน
ใช่เลยค่ะ ตรรกะมันไม่อนุญาตให้มีผู้มีอำนาจสูงสุดมากกว่าหนึ่ง เพราะมันจะทำลายโครงสร้างของตัวมันเอง
ๆ ครับ พอเราเห็นภาพโครงสร้างทางความคิดที่แข็งแรงขนาดนี้แล้ว ผมเลยอยากรู้ต่อเลยว่า แล้วไอ้ความเชื่อที่มันแน่นขนาดเนี้ยพอถูกนำมาใช้ในชีวิตจริง มันเปลี่ยนคนคนหนึ่งหรือว่าเปลี่ยนสังคมได้ขนาดไหนครับ
มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ ในระดับบุคคลก่อนเลยนะคะ สิ่งแรกที่ชัดเจนมากคือมันสร้างความกล้าหาญ เมื่อเราเชื่อมั่นว่าชีวิต ความตายโชคชะตาทุกอย่างอยู่ในกำมือของผู้ทรงอำนาจเพียงองค์เดียว ความกลัวต่อสิ่งอื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองทรราช หรือแม้แต่ความตาย มันจะลดลงไปมหาศาลเลยค่ะ
เพราะเรารู้ว่าไม่มีใครพรากชีวิตเราไปได้ก่อนเวลาที่ถูกกำหนดไว้
ถูกต้องค่ะ และนอกจากความกล้าหาญแล้วมีอะไรอีกทราบไหมคะ
อืม
มันสร้างความถ่อมตน และมอบศักดิ์ศรีไปพร้อม ๆ กัน
เอ๊ะ มันดูขัดแย้งกันนะครับ
ฟังดูอาจจะขัดแย้งค่ะ แต่มันคือการตระหนักว่าเราเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ในจักรวาลของพระผู้สร้าง ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ไม่มีอะไรให้หยิ่งผยอง แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่จำเป็นต้องก้มหัวหรือยอมจำนนต่อสิ่งอื่นใด นอกจากพระเจ้าองค์นั้นทำให้เรามีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อย่างเต็มเปี่ยม
ครับ แล้วในระดับสังคมล่ะครับ ผลกระทบมันขยายวงกว้างไปขนาดไหน
ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลยค่ะหนึ่งคือสร้างความเท่าเทียม เมื่อทุกคนไม่ว่าจะมาจากไหนสีผิวอะไร เป็นบ่าวของพระเจ้าองค์เดียวกัน ก็ไม่มีใครสูงกว่าใครโดยกำเนิด แนวคิดเรื่องชนชั้นวรรณะก็เลยถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิง 2 คือสร้างเอกภาพและภราดรภาพ เพราะทุกคนเชื่อมโยงกันด้วยจุดร่วมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือพระผู้สร้างองค์เดียวกันค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติ เราก็ยังเห็นความไม่เท่าเทียมในสังคมมุสลิมอยู่ดีนะครับ หลักการที่สวยงามแบบนี้มันไปสะดุดที่ตรงไหนในโลกความเป็นจริงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือหลักการคืออุดมคติที่สมบูรณ์แบบ แต่การนำไปปฏิบัติมันเป็นเรื่องของมนุษย์ที่มีข้อบกพร่อง ความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้น จึงไม่ใช่ความผิดพลาดของหลักการนะคะ แต่เป็นความล้มเหลวของมนุษย์ ในการยึดถือหลักการนั้นอย่างแท้จริง มันสะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์ยังคงยึดติดกับอัตตา ชาติพันธุ์ หรือสถานะทางสังคม มากกว่าจะยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นความท้าทายมาตลอดประวัติศาสตร์เลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ เพื่อให้ภาพของ Tawhid ชัดขึ้นไปอีก ผมว่าเราต้องพูดถึงขั้วตรงข้ามของมัน อย่างชิรก หรือการตั้งภาคี ผมว่าคนส่วนใหญ่พอได้ยินคำนี้ จะนึกถึงการไหว้รูปปั้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในยุคโบราณ แต่จากที่ผมอ่านข้อมูลมา มันใกล้ตัวกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ อย่างเรื่องดูดวงนี่เกี่ยวด้วยเหรอครับ
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ ชิรึกก็คือการให้สิ่งใดก็ตามมีอำนาจเทียบเท่าพระเจ้า ไม่ว่าจะในแง่การสร้างการดลบันดาล หรือการให้คุณให้โทษ ซึ่งในอิสลามถือเป็นบาปที่ร้ายแรงที่สุด การเชื่อโหราศาสตร์ว่าดวงดาวมีอิทธิพลต่อชีวิตเราโดยตรง ก็คือการแบ่งอำนาจการกำหนดชะตาชีวิตซึ่งเป็นของพระเจ้า ไปให้กับดวงดาวที่เป็นสิ่งถูกสร้างเหมือนกัน
อ๋อ หรืออย่างการเชื่อเรื่องโชคลาง เช่นเลข 13 เป็นเลขโชคร้าย หรือการพกเครื่องรางอย่างเท้ากระต่ายแล้วจะโชคดี พวกนี้ก็เข้าข่ายด้วย
ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะมันคือการเชื่อว่าวัตถุเหล่านั้นมีอำนาจในตัวเองที่จะให้คุณให้โทษได้ ซึ่งมันขัดกับหลักการที่ว่าอำนาจทั้งหมดมาจากแหล่งเดียวเท่านั้น
มันเหมือนเรามีหมอประจำตัวที่เก่งที่สุดในโลก แต่เรากลับไปเชื่อคำแนะนำสุขภาพจากคนแปลกหน้าบนอินเทอร์เน็ต คือการไปให้เครดิตแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ แทนที่จะไปหาต้นตอโดยตรง
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะแม้กระทั่งการวิงวอนต่อนักบุญหรือศาสดา โดยเชื่อว่าท่านเหล่านั้นเป็นตัวกลางส่งคำขอไปถึงพระเจ้า ก็ถือเป็นการตั้งภาคีในรูปแบบหนึ่ง เพราะการวิงวอนในอิสลามคือการสื่อสารโดยตรงระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ครับ กลับไปที่เรื่องตรรกะอีกนิดหนึ่งนะครับ นอกจากข้อโต้แย้งเรื่องการกีดกันแล้ว ยังมีมุมมองเชิงปรัชญาที่ลึกกว่านั้นอีกไหมครับ ที่ใช้อธิบายว่าทำไมพระเจ้าถึงมีมากกว่าหนึ่งไม่ได้
มีอีกแนวคิดหนึ่งค่ะ ค่อนข้างเป็นนามธรรมแต่ทรงพลังมาก เรียกว่าความแตกต่างเชิงแนวคิด หรือ conceptual differentiation ปกติแล้วเราจะแยกของสองสิ่งออกจากกันได้ยังไงคะ ก็ด้วยคุณสมบัติอย่างรูปร่าง สี ขนาดหรือตำแหน่งที่ตั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราบอกได้ว่านี่คือแอปเปิลลูกที่ 1 และนั่นคือลูกที่ 2 เพราะมันอยู่คนละที่กัน มีขนาดต่างกันนิดหน่อย
ถูกต้องค่ะ แต่คุณสมบัติทางกายภาพเหล่านั้น มันมีอยู่แค่ในจักรวาลของเราเท่านั้นสำหรับผู้สร้างที่อยู่เหนือมิติและกาลเวลา ไม่มีแนวคิดเรื่องระยะห่าง รูปร่างหรือขนาดที่จะใช้เป็นเกณฑ์ในการแยกแยะผู้สร้างองค์ที่หนึ่งออกจากองค์ที่สองได้เลย
หมายความว่า ถ้าเราเอาคุณสมบัติทางกายภาพออกไปหมด เราก็ไม่มีเครื่องมืออะไรเหลือที่จะบอกว่านี่องค์ที่ 1 กับนี่องค์ที่ 2 ได้อีกต่อไป เพราะไม่มีอะไรมาใช้แบ่งแยกได้เลย อย่างนั้นหรือครับ
ใช่ค่ะ ในสภาวะที่ไร้ซึ่งมิติเหล่านั้น แนวคิดเรื่องพหุภาพหรือความหลากหลาย มันจึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยนิยาม มันเป็นอีกหนึ่งบทสรุปเชิงตรรกะที่ชี้ไปอย่างความเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
ชัดเจนมากครับ โห วันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากเลยนะฮะ จากคำถามที่ว่าพระเจ้าองค์เดียวเป็นแค่ศรัทธาหรือตรรกะ จนเราได้เห็นโครงสร้างทางปรัชญาที่แข็งแรงมาก แล้วยังเป็นรากฐานที่หล่อหลอมคุณค่าต่างๆ ตั้งแต่ความกล้าหาญส่วนบุคคล ไปจนถึงความยุติธรรมในสังคม
ค่ะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยแง่คิดอีกมุมหนึ่งว่า Tawhid ไม่ใช่แค่การปฏิเสธพระเจ้าหลายองค์นะคะ แต่คือการฝึกฝนให้มองเห็นความเป็นหนึ่งเดียวที่ซ่อนอยู่ในทุกสรรพสิ่งรอบตัวเรา
น่าสนใจครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ลองมองดูสิ่งต่างๆ ในธรรมชาติที่ดูเหมือนตรงกันข้ามสิคะ กลางวันกับกลางคืน ท้องฟ้ากับแผ่นดิน ความร้อนกับความเย็น องค์ประกอบเหล่านี้ไม่ได้ขัดแย้งกันจนเกิดความโกลาหล แต่กลับทำงานสอดประสานกันอย่างน่าอัศจรรย์ เพื่อค้ำจุนชีวิต ซึ่งความเป็นระเบียบที่ซ่อนอยู่ในความแตกต่างหลากหลายนี้เอง ที่เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงผู้ออกแบบและผู้ควบคุมเพียงหนึ่งเดียว ดังนั้น แนวคิด Tawhid จึงเชื้อชวนให้เรามองหาความเป็นเอกภาพและความเชื่อมโยง ไม่ใช่แค่ในจักรวาล แต่ในชีวิตและสังคมของเราเองด้วยค่ะ